สวัสดีครับเราร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับนำเสนอสินค้าดีๆกันอีกหนึ่งรายการนะครับ เราก็จะทำคลิปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับให้กับ FC ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube ร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์ แล้วก็ช่อง TikTok นะครับ แล้วก็ทางช่องทาง Facebook นะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับนำเสนอสิ่งดีๆให้กันเลยนะครับกับเจ้า RT 140 นะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับไม่มีถอดไม่มีซ่อมนะครับรับประกันเลยว่าเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยซ่อมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวการันตีไว้นะครับว่า สภาพอยู่ที่ 80% นะครับ 80% แท้นะครับ เป็นรุ่นตาไฟใหญ่นะครับรุ่นพัดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นซุปเปอร์วาลเลทนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับ รับประกันเดิมแน่นอนครับนี่ครับปั๊มไม่เคยถอดหัวฉีดไม่เคยถอดนะครับฝาหน้าไม่เคยถอดนะครับ เดิมทุกจุดนะครับน็อตล้อไม่เคยถอดนะครับนี่นะฮะ ทรัพย์โสภณจะทำคลิปชัดเจนครับไม่ต้องห่วงฝาสูบไม่เคยถอดนะครับ นี่นะครับ เดิมๆครับ ถ้าถอดต้องมีรอยรื้อนะครับ ครับโสพลนำเสนอสิ่งดีๆนะครับผม ตัวนี้นะครับมาขายกันราคาไม่แพงนะครับช่วงนี้ก็โปรโมชั่นก่อนปีใหม่กันไปเลยนะครับตัวนี้นะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์ขอตั้งราคาไว้ที่ 35,800 บาทนะครับ 35,800 บาทนะครับผมเท่านั้นไม่พอนะครับราคานี้นะครับจัดส่งฟรีทั่วไทย 35,800 นะครับรับประกันการใช้งาน1เดือนเต็มนะครับนำไปใช้งานมีปัญหาอะไรโทรหาเราได้นะครับเคลมทุกกรณี ขออย่างเดียวนะครับน้ำมันเครื่องกับน้ำ อยู่ในระดับพอดี ตอนที่ท่านใช้งานนะครับเรารับประกันให้ท่านนะครับ1เดือนเต็มนะครับผมเดี๋ยวทำคลิปให้ฟังนะครับแล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวขอทิ้งไว้ก่อนสตาร์ทเครื่องนะครับ 089 246 2253 เดี๋ยวย้ำอีกทีนะครับ 089 246 2253 นะครับท่านใดหาคูโบต้า RT 140 อยู่ตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับสวยจริงเดิมจริงนะครับผมสวัสดีลองฟังคลิปพร้อมกันครับ ครับเวลาผมทำคลิปนะครับทำคลิปคนเดียวนะครับ ก็ตอนติดเนี่ย การสะเทือนการกระแทกเนี่ยก็คือชัดเจนตามที่เห็นเลยนะครับ แรงอัดเป็นยังไงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ จะมีดังก็จะเป็นพวกไอ้ตะแกรงเนี่ยนะฮะ นี่ครับพวกเนี้ยมันจะมีขยับได้เวลาสตาร์ทนะครับ เพราะว่า เราใส่แท่นสำรองไว้ไม่ใช่แท่นจริงนะครับ ก็จะแรงสะเทือนจะเป็นเสียงธรรมชาติแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ผมทิ้งเบอร์ไว้ให้เบื้องต้นนะครับ ร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ พร้อมส่งให้ทั่วไทยนะครับ ท่านใดสนใจก็ 35,800 นะครับ อย่าต่อพ่อค้าเยอะเลยนะครับกำไรน้อยช่วงนี้นะฮะแล้วก็เครื่องก็ต้องพยายามคัดสวยๆมานะครับ ท่านจะได้ไปใช้งานนานๆจะได้คิดถึงเรานะครับ สวัสดีครับ